โอเคฮะวันนี้ดีใจมากมาก็จะเพลงเดียวก็กระไรอยู่นะฮะก็เตรียมมาหลายเพลงอยู่นะฮะ ลองฟังเพลงที่เคย เป็นอมตะในสมัยก่อนนะฮะ ซึ่งเพลงนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่ผมไปงานไหนผมก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรผมจะร้องเพลงนี้ <laughs> นะฮะจริงๆเป็นเพลงประกอบละครมาก่อนนะฮะจากเพลงประกอบละครผู้กองยอดรักนะครับอ่ะลองฟังดูแล้วกันนะฮะ อ่ะเรามาตกลงกันก่อน นั่งดูผมเนี่ยยิ้มให้ผมก่อนก็ได้ยิ้ม ยิ้มได้ด้วยคนแถวนี้ยิ้มได้ด้วย นี่ท่านี้นี่บอกมือให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ ด้านหน้านี่น่ารักอยู่แล้วด้านหน้านี่น่ารักอยู่แล้วนะฮะ อยู่ในเต็นท์ครับอยู่ในเต็นท์ยิ้มหน่อยครับยิ้ม โลกเธอก็รู้ คือโลกที่มันสดใส โรยด้วยกลีบดอกไม้ เราพบกันได้อย่างไรไม่รู้ แล้วที่ยิ่งกว่านั้น ฉันไม่เคยคาดคิดขอบคุณจากใจจริงๆที่ใจเธอมีฉันอยู่ ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟดวงน้อยส่องทางไกลๆให้เธออาจมองไม่ทัน ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลี้ยวตา ขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลย ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสียงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันเดียวไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน ฉันจะจำเอาไว้ ไว้ในใจเสมอ เมื่อครั้งหนึ่งที่เคยเจอ กับคนที่ดีแค่ไหน และขอให้เธอได้รู้ แม้จะต้องจากกัน ทั้งหมดใจของฉัน จะรักเธอตลอดไป ฉันเป็นแค่คนต่ำต้อย เป็นแค่แสงไฟน้อ ยส่องทางไกลๆให้เธออาจมองไม่ทาง ความหวังที่มันสดใส อยู่กับฉันมันคงเลือนลางขอบคุณจริงๆทุกอย่างอย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่ฉันเลยไม่รู้ร้องได้หรือเปล่านะ ฉันเป็น โอ้โหข้างหน้าร้องได้ด้วยมีเพียงแสงรำไร หากดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟ ตะเกียงอย่าเสียงของฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้ไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน น่ารักมากเลยขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะน่ารักมากมีภูมิลืมคำด้วยนี่มีพี่ข้างนั้นเห็นร้อง ฉันเป็นแค่ไฟ ระเบียง นะฮะน่ารักมากนะฮะถึงแม้พอร้องได้ท่อนนี้ปุ๊บที่เหลือหายหมดเลยร้องได้จำได้แค่ท่อนนี้นะฮะก็ยังดีนะครับดีใจนะที่สามารถร้องกันได้นะฮะโอ้สงสารพิธีกรจริงๆเลย แต่งชุดหน้าหนาวหนาว <laughs> วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่จัดงาน OTOP นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ พวกเรา3คนนะครับ AF นะครับได้มาเจอกันนะครับทำไมครับ ไม่เอาอะไรไม่เอาไม่เอาเหรออ๋อ ครับเอาแหวนที่แหวนอ๋อที่อยู่ยังอยู่เบาๆเบาๆนะจ๊ะเบาๆนะจ๊ะมือผมนี่แบบว่า มันกระด้างอยู่แล้วนะฮะโอเคครับผมครับ ดูดิดูจะหาว่าผมพูดเนี่ยดึงแหวนไปครึ่งนิ้วเนี่ย แม่ผมให้มาวงเดียวก็ยังจะเอาไปกันเนาะอ่ะ ข้างนี้บ้างอ่ะข้างนี้บ้างอ่ะข้างนี้อ่ะเบาๆนะ สัญญาก่อนว่าจะจับเขาเบาๆ โอเคครับโอเคครับโอ้ยนุ่ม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 โอ้ยมือผู้หญิงนุ่มโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม โอเคอ่ะ ไม่อยากจับก็ต้องจับอ่ะมาแล้วอ่ะ โอเค อ่ะ